ทุกคนที่นั่งในห้องนี้แม้แต่ตอามาเองก็ต้องเดินไปสู่ความตายจะมีวันหนึ่งที่เราไม่อยู่บนโลกนี้แล้วและต้องทิ้งทุกอย่างญาติพี่น้องวัตถุเข้าของทรัพย์สินเงินทองต่างๆทิ้งหมดนั่นคือทุกคนกำลังเดินไปสู่การแตกสลายความตายแต่ก่อนจะตายนั้นเราคิดที่จะแก้ไขไหมว่าไม่ตายจะทำยังไง เข้าใจไหมพระศาสดาไม่ยอมจนแต้มกับเรื่องของความตายทุกคนในครั้งพุทธกาลก็เดินไปสู่ความตายเช่นเดียวกับในปัจจุบันนี้มีชลามรณนะแต่พระศาสดาเป็นผู้ที่คิดละเอียดลึกซึ้งปราณีตคิดนอกกรอบไม่ตายทำยังไงส่วนใหญ่คนไม่ค่อยคิดเรื่องนี้ว่า จะแก้ปัญหาความตายอย่างไหนทุกคนปล่อยตายปล่อยตายไปคิดแต่ระหว่างตายเออจะทำยังไงให้อยู่ดีมีสุขอะไรต่ออะไรอย่างนี้คิดสั้นแค่นั้นเองพระศาสดาไม่คิดแค่นั้นเมื่อคิดอย่างนี้แล้วพระองค์ฝึกฝนตนเองจนตรัสรู้และเมื่อตรัสรู้แล้วเป็นสัมมาสัมพุทธะรู้แจ้งโลกเป็นสัพพัญญูรู้ทุกเรื่องเลยกลับรู้ทุกเรื่องทุกอย่าง ว่าระหว่างการใช้ชีวิตก่อนตายเราจะ,จะเจริญได้อย่างไรจะรวยทำยังไงจะสวยทำยังไงจะสูงสักทำยังไงรูปงามผิวพรรณงามจะทำยังไงตรัสบอกไว้หมดนะยังคนจะมีรูปงามผิวพรรณงามเนี่ยพระองค์ซึ่งเป็นผู้ฉลาดในเรื่องของกรรมมีมหากรรมมวิพังยานในการจำแนกกรรมอย่างเอียดระองบอกเลยว่า เธอต้องเป็นผู้ไม่มักโกรธไม่มากไปด้วยความขับแค้นใจถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเคืองไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียดไม่กระด้างกระเดืองไม่แสดงความโกรธความขัดเคืองหรือความไม่พอใจให้ปรากฏนี่จะเป็นผู้มีรูปงามผิวพรรณงามหน้าดูหน้าชมยิ่งนักจะมีทรัพย์มากทำอย่างไรพระองค์บอกว่าต้องเป็นผู้ที่ให้ข้าวน้ำผ้ายวดยาน ระเบียบของหอมเครื่องลูกไลที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปผคมไฟแก่สมณะหรือปล่าจะสูงศักร์ทำอย่างไรเช่นละความตรณีน่าจะได้เกียรติศักดิ์กันใหญ่หรือไม่เกียรติกันตัดรอนผู้ที่เขาเคารพนับถือกราบไหวบูชาสมณะหรือเปล่าพระองค์รู้อีกว่าการให้ทานอย่างไรจึงเป็นอริบุคคลเช่นต้องวางจิตละความตรณี ถ้าเราให้ทานโดยการหวังผลมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมคิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้อันนี้ยังไม่พ้นอบายทุกติวินิบาตนนรกตายไปแล้วไปเป็นเทวดาจริงแต่ตายจากเทวดาแล้วก็ไปสู่อบายทุกติวินิบาตินรกต่อหรือคิดว่าให้ทานเป็นการดีหรือคิดว่าทําตามประเพณีปู่ย่าตายายหรือคิดว่าให้เพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจ การวางจิตแบบนี้จะไม่ได้อริยบุคคลต้องวางจิตละความเจตหนิเนี่ยพระศาสดาจะทราบหมดเลยว่าทำอะไรในทางโลกแล้วจะให้เราสำเร็จสมปรารถนาตรัสบ,บอกไว้หมดหรือตรัสบ,บอกเหตุปัจจัยสี่ประการเพื่อให้ได้ของสี่ประการ ทำอันเป็นที่น่ารักใคร้น่าปราถนาน่าพอใจหาได้ยากในโลกมีอะไรโภกษัพย์จงเกิดขึ้นแก่เราโดยธรรมไม่ใช่ไปลักขโมยก็ามาเราทั้งหลายอยากมีโภโกษัพย์มากและเกิดขึ้นโดยธรรมอย่างที่สองขอเราเป็นผู้มียศยศจงเฟื่องฟูงฟกแก่เราพร้อมทั้งญาติและมิตรสายนี่ข้อที่สอง ข้อที่สามขอให้เราเป็นผู้มีอายุยืนนานข้อที่สี่ตายแล้วขอให้เข้าสู่สุคติโลกสวรรค์นี่คือทำสี่ประการที่น่ารักใกล้หน่าพอใจน่าปรารถนาหาได้ยากในโลกเกิดเป็นมนุษย์แล้วปรารถนาทำสี่ประการเนี่ยแต่ไม่ใช่ว่าจะได้ง่ายทุกคนพระศาสดาบอกต้องสร้างเหตุสี่ประการศรัทธา ศีลจาคะปัญญาศรัทธาในตถาคตเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าศีลพระองค์ชี้ไปที่ศีลห้าจาคะการเสียสละแบ่งปันชี้ไปที่การวางจิตละความตรณีและปัญญาชี้ไปที่การละนิวรณ์ห้าและการเห็นอริสสัตตี โยมสร้างเหตุปัจจัยสี่ประการนี้พระศัสดายืนยันว่าทำสี่ประการที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจหาได้ยากในโลกจะสำเร็จแก่เธอคนที่มีมิจฉาทิฏฐิก็จะวิ่งไปบนไปบวงสวงไปสะดอกเคราะไปอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศาสดาของเราในพุทธศาสนาปฏิเสธการอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีมาตั้งแต่ในครั้งพุทธกาลแล้วปัจจุบันก็ยังจะมีะจุดทูบสามดอกห้าดอกเก้าดอกสิเป็นสิบดอกทูบเทียนแพรหัวหมูใบสีสารพัดอย่าง แลวเราก็อ้อนวอนขอให้เราสําเร็จขอให้เราล่ํารวยขอให้เราหายโรคหายภายัยขอให้เราได้ยศตําแหน่งเราก็ปรารถนาขอสารพัดอยา่างโยมให้ทราบไว้นะว่าศาสดาในพุทธศาสนาคือพระพุทธเจ้านั้นปฏิเสธสมณพรามหมณ์เราอื่นนะเข้ามาบอกพระเจ้าว่าตรงนี้สําเร็จพระพุทธเจ้าบอกว่าพรามณ์นะ ถ้าการอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันสำเร็จจริงใครเล่าในโลกนี้จะเสื่อมจากอะไรได้โยมทุกคนในสาลานี้อ้อนวอนเป็นกันทุกคนอะไรศักดิ์สิทธิ์จริงไปอ้อนวอนกันทั้งหมดแล้วสำเร็จทุกคนไหมอย่างนี้ทุกคนก็รวยเท่ากันหมดเลยขอคนละสิบล้านนะทุกคนมีสิบล้านหมดเลยไม่มีใครจน แต่ทําไมยังมีคนจนคนรวยคนพิการคนตระกูลสูงคนตระกูลต่ำมันเกิดเพราะอะไรโยมให้ทราบไว้นะพระศาสดาของเราจัดว่าเป็นเพราะกายกรรมวจีกรรมมโนกกรรมที่สุจริตหรือทุจริตโยมต้องกลับมาสร้างเหตุให้ถูกต้องโยมอยากจะขึ้นบ้านใหม่ออกรถใหม่ เปิดออฟฟิศใหม่เปิดบริษัทใหม่ดูเลิกกันใหญ่เลยเลิกดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีอ่ะตอนนี้เป็นมงคลนะอันนี้เป็นเลิกดีนะอันนี้เป็นยามดีนี่ขณะดีนะรุ่งดีสว่างดียมวิ่งไปหาอะไรวิ่งไปหาดวงดาวตัวเลขตัวอักษรอักขระ จีปาถาสีนะ,นะต้องมีสิ่งนั้นสิ่งนี้พระาศาสดาปฏิเสธหมดเอาให้ทราบความจริงนะไม่ได้ให้โยมเชื่อพระพุทธเจ้านะโยมจะเชื่อสมณพราหมณ์เหล่าอื่นก็ได้แต่อัตมาบอกของพระพุทธเจ้าพาะอตมาเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าอาตมาเชื่อการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าไม่เชื่อการตรัสรู้ของคนอื่นเพระพุทธเจ้าบอก พระพุทเจ้ากัสสรูเกิดมาแล้วจะไม่มีซ้ำสองในโลกะธาตุเดียวกันจะไม่มีผู้เจ้าเกิดมาแข่งผู้เจ้าองค์นี้ไม่มีผู้เจ้าเกิดองค์เดียวที่เหลือคือไม่ใช่สัพพัญยูมีคนเดียวในโลกจนกว่าศาสนาจะหมดนะจบหายไปและอีกนานเลยถึงจะเกิดผู้เจ้าอีกองค์หนึ่งดังนั้นในเมื่อผู้เจ้า ประกาศว่าท่านคือคนที่เก่งที่สุดไม่มีใครในโลกรู้จริงนอกจากพระองค์เราเชื่อการตรัสรู้ของพระองค์ตรงนี้ไหมถ้าเชื่อพระองค์บอกว่าเลิกดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีเกิดเพราะอะไรพระองค์บอกว่าสัตว์เราใดประพฤติชอบหรือประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ในเวลาใดเวลานั้นเป็นเลิกดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีของสัตว์เหล่านั้นถ้าเขาทำในเวลาเช้าเช้านั้นก็เป็นเลิกดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีในเวลากลางวันเวลาเย็นก็เช่นเดียวกันอยากจะออกรถใหม่ขอเลิกหน่อยตั้งใจเลยว่าเราจะประพฤติกุศลกรรมบทสิบไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในการมไม่พูดโกหกไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดส่อเสียดจะไม่มีความโลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นจะไม่มีความพยาบาทจะไม่มีมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดโยมตั้งจิตสิบประการน,นี้แล้วเป็นกุศลกรรมบมโหสิบชื่อว่าเป็นผู้มีความประพฤติเรียบร้อย มีกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตย,ยมทำทุกอย่างไปได้เลยอยากจะขึ้นบ้านใหม่เปิดออฟฟิศใหม่ออกรถใหม่จะแต่งงานทำการงานมงคลใดๆในโลกนี้สำเร็จหมดนี่ศาสดาของเราตรัสไว้ดังนั้นถ้าโยมเนี่ยยัง คิดจะพูดว่าพุทธังสารนังคาฉามิข้าพเจ้ามีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งช่วยทำให้ตรงตามที่พระพุทธเจ้าสอนด้วยถ้าอย่างนั้นอย่าประกาศว่าพุทธังสารนังคาฉามิโยมไปประกาศเลยเพราะการพูดของโยมกับการกระทำต้องตรงกันโยมก็ไปบอกภูเขาสารนังคาามิปาม่าไม้ศักดิ์สิทธิ์สารนังคาฉามิพอภูมิสารนังคาามิ สารเจ้าที่สารนังกระฉามิหมอดูสารนังกระฉามิอ่าโยมต้องเป็นผู้มีสัญชาติแห่งคนตรงนะใช่ไหมพูดอย่างไรต้องทําอย่างนั้นถ้าโยมเป็นคนตรงมีสัจจะแล้วโยมจะเจริญรุ่งเรืองในชีวิตเพราะพยมพูดพุทธทางสารนังกระฉามีข้าพเจ้ามีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งพระพุทธเจ้าสอนอะไรโยมจะเชื่อ และถ้าโยมเชื่อพระพุทธเจ้าโยมจเจริญแน่นอนอาตมารับประกันเพราะพระพุทธเจ้ารู้จริงพระพุทธเจ้าไม่มีการพูดเล่นพูดโกหกคำหยาบเพอ้อเจอ้สอส่อเสียดทั้งชีวิตทูเจ้ามีกายสมาจารที่บริสุทธิ์วจีสมาจารบริสุทธิ์มโนสมาจารบริสุทธิ์บริสุทธิ์หมดเลยหาที่ตำหนิไม่ได้และท่านจะมาโกหกเราทำอะไร ว่าเธอเนี่ยเธออยากจะรวยเธอต้องสร้างเหตุอย่างนี้พระเจ้าไม่โกหกเราแน่นอนท่านเป็นถึงลูกกษัตริย์ออกจากเรือนมาบวชไม่เกี่ยวข้องได้เรือนเข้าสู่อาชีพขอทานนุ่งห่มผ้ากาสาวพัดผ้าที่ย้อมด้วยน้ำฝาดมีบาทจีวรมีบาทเป็นเครื่องบริหารท้องจีวรเป็นเครื่องบริหารกาย เสพเสนาสนะป่าตลอดชีวิตจนกระทั่งปรินิพานไม่เอาอะไรจะมานั่งโกหกพวกเราทำอะไรว่าอย่างนี้เป็นความเจริญทางโลกแน่นอนไม่เกิดประโยชน์และพระเจ้าไม่ได้ต้องการอะไรจากเราหมดความอยากหมดความต้องการแล้วท่านมีแต่สั่งสอนให้คนเนี่ยเจริญและหลุดพ้นจากความแก่เจ็บตายศรัทธาของชาวพุทธขอให้ มั่นใจโยมต้องร้อยเปอร์เซนตกับพระพุทธเจ้าที่พระองค์เรียกว่าตาถาฆเตเอกันตคัตโตอภิปัสันโนเลื่อมใสยอย่างยิ่งในตาถาคตถึงที่สุดโดยส่วนเดียวไม่มีคนอื่นถ้าเราทั้งหลายทำได้อย่างนี้แล้วเนี่ยพระศาสดาอุปมาเปรียบเหมือนบุรุษต้องการน้ำมันถ้าเขาเอามเมล็ดทราย เม็ดกรวดมาปะพรมน้ำแล้วเอามือคันเม็ดทรายเม็ดกรวดเขาไม่ได้น้ำมันแต่ถ้าเขาเอาเมล็ดงามาเกลี่ยลงในรางปะพรมน้ำเอามือคันเมล็ดงาเขาต้องได้น้ำมันเพราะบุรุษคนนี้สร้างเหตุถูกต้องดังนั้นเราต้องการน้ำมันเราต้องสร้างเหตุให้ถูกต้องเราต้องการรวยต้องสร้างเหตุถูกต้องเราต้องการสวยต้องสร้างเหตุถูกต้อง เราต้องการทำที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจหาได้ยากในโลกสประการต้องกลับไปสร้างเหตุถูกต้องถ้าเราต้องการสําเร็จสมปรารถนาพระองค์ตรัสไว้อีกประสูตรหนึ่งสร้างเหตุหประการเหมือนกับทำสี่ประการเมื่อกี้แต่เพิ่มสุดสุดตาคือคําสอนของตถาคตให้มากไปอีกหนึ่งข้อเองโยมจะได้ตามปรารถนาทุกเรื่อง ตายแล้วอยากไปเป็นพระเจ้าจากักรพรรดิตายแล้วอยากไปเป็นเทวดาชั้นใดชั้นหนึ่งปรารถนาสําเร็จหมดหรือทำที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาหน้าพอใจในโลกในทิฏฐธรรมปัจจุบันนี้ก็สามารถสําเร็จได้ต้องลองทําและลองทําอย่างต่อเนื่องเป็นปกติและพวกเราจะเกิดศรัทธาที่อย่างลงมัน่นรู้เลยว่าพระพุทธเจ้าตรัสไว ถูกต้องตรงจริงสิ่งต่างๆจะได้มาเองได้มาเองศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาเหตุแห่งการสำเร็จสมปรารถนาศรัทธาชี้ไปที่ใครศรัทธาสัมปทาชี้ไปที่สัมมาสัมพุทธะโยมต้องเชื่อการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ควรจะฟังใครควรจะเชื่อใครตถาคตศิลศีลสัมปทาพระองค์ชี้ไปที่ศินหา้าไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติปนเกากาไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายามาพวกเราลองตั้งใจทําจริงๆเลยตั้งใจทําให้ดีและปรารถนาอะไรเดี๋ยวจะได้ศรัทธาในตถาคตศิลห้าบริบูรณ์สุตตะ สุตตาคำสอนของคนที่เราศรัทธายมศรัทธาพระพุทธเจ้าทำไมไปนั่งอ่านหนังสือของคนอื่นแต่งใหม่อะต้องอ่านพระสูตรอ่านของพระพุทธเจ้าทุกคนบอกศรัทธาพระเจ้าแต่หยิบหนังสือคำแต่งใหม่หรือคำสาวกหาพุทธวจนะให้เจอสิแล้วอ่านพุทธวจนะฟังพุทธวจนะ ดูสิว่าปัญญาอย่างเรามันจะไม่รู้ให้มันรู้ไปโยมรู้สินห้านี่ก็คำพระพุทธเจ้านะพระพุทธเจ้าเป็นคนที่สอนเก่งที่สุดในโลกเป็นครูผู้สอนของเทวดามนุษย์ที่เลิศและเก่งที่สุดไม่มีใครอธิบายธรรมะเก่งกว่าพระพุทธเจ้าแล้วศรัทธาตรงนี้ต้องมั่นคง และยมจะหันไปหาคําสอนของคนที่ชื่อตถาคตสมณะโคตมะสัททาศินสุตตาจาคะการเสียสละการแบ่งปันการให้ชีวิตของเราเนี่ยผ่านการให้มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนพระศาสดาตรัสเหตุแห่งการให้ ให้แก่ผู้จะมาให้แก่ผู้จะไปเดี๋ยววันนี้กลับไปอ่านนะวันนี้เจ้าภาพคณะจัดงานแจกหนังสือเรื่องทานในนี้มีพระสูตรให้ทานอย่างไรเป็นอริบุคคลกลับไปอ่านให้ดีพวกเราผ่านการให้มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนให้แก่ผู้มา เคยมีญาติมาบ้านเราแล้วเราให้ข้าวน้ําเขากินบ้างไหมเคยให้แก่ผู้จะไปญาติพี่น้องจะไปเคยฝากผลหมกลากไม้เข้าของเขาไปไหมให้ให้ทานแก่คนเจ็บป่วยไข้ไปเยี่ยมคนป่วยเคยให้เขามหให้เนี่ยเหตุแห่งการให้ให้เพราะคิดว่าเขาเคยให้แก่เราแล้วนี่ ให้เพราะคิดว่าเขาจะให้เราตอบแทนม,มีคนวางจิตหลายแบบผู้เจ้าเข้าใจหมดนะให้เพราะคิดว่ากิติศัพท์อันงามย่อมฟุ้งไปได้ชื่อเสียงบางคนนะถ้าให้แล้วไม่มีชื่อเสียงไม่ให้นะแต่ถ้าให้แล้วได้ออกทีวีเอากี่ล้านฉันก็ให้แต่ถ้าให้แล้วเงียบๆที่ฉันไม่ให้นะออย่างเนี้ยลักษณะการวางจิตในการให้ พระองค์บอกว่าให้ละความตริีอันเป็นมนทินต้องมีใจปราศจากความตริีอันเป็นมนทินมีจาคะอันปล่อยอยู่เป็นประจำมีฝ่ามืออันชุ่มฝ่ามือชุ่มด้วยกันให้เป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละจำแนกฐานอยู่คลองเรื่อนวางจิตอย่างนี้ ได้เป็นอริยบุคคลยมดูเป็นผู้ควรแก่การขอเนี่ยเข้าใจไหมถ้าฉันให้เนี่ยให้เองถ้าใครขอฉันไม่ให้คนมาขอเราให้ยากเหมือนกันนะอ่าแต่ถ้านยมนึกอยากจะให้เนี่ยยมจะไม่รู้สึกอะไรยมก็ให้เลยแต่ถ้าคนขอคิดมากใช่ไหมอ่าเป็นผู้ควรแก่การขอไหม เจ้าไม่ได้บอกให้ให้มากทุกครั้งนะโยมจะให้น้อยให้มากแต่ถ้าคนเนี้ไปแล้วขอเนี่ยได้ทุกครั้งเลยมากน้อยไม่รู้ลหละจะขอได้แน่เลยสลึงหนึ่งก็ได้ห้าสิบตังก็ได้ได้แน่อันนี้ผู้คนในาก,การขอเห็นนะ,ะยินดีในการเสียสละจำแนกฐานอยู่ครองเรือนคนคนนี้วางจิตในการให้แบบนี้ตายไป,ไปจะไปเกิดเป็น พรมกายิกานังเทวานังและซึ่งมีอายุหนึ่งกับเป็นเทวดาในชั้นรูปภพสูงกว่ากามภพสูงกว่าเทวดาในชั้นกรมภพเทวดาในชั้นก,กามภพมีรายจาตุมหาราชิกานะอ่าดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรดีปรลนิมมิตรวัสวัตตีนะอ่า อันนี้สูงกว่าอยู่ในชั้นพรหมกายิกาและหลังจากตายจากพรหมกายิกาแล้วเขาจะเป็นอาณาคามีอาริยบุคคลขั้นที่สามเลยนี่ศาสดาตรัสไว้คนสองคนให้ทานเหมือนกันคนหนึ่งวางจิตผิดคนหนึ่งวางจิตถูกคนนี้เป็นอริยะคนนี้ยังไม่พ้นนรกเพราะไปวางจิตยังไงบ้าง หวังผลในทานมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมคิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้คิดว่าให้ทานเป็นการดีคิดว่าทำตามประเพณีปู่ย่าตายายคิดว่าให้ทานเพื่อความปลื้มใจปิติจใจสมณะใจคิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรให้ดีกว่าดีไหมดีระดับหนึ่งได้ไปเกิดเป็นเทวดาแต่ตายจากเทวดาแล้ว ก็จะเป็นอาคามีคือต้องกลับมาสู่สังสารวัตรไม่พ้นนรกกัมเนตรฌานเปลววิสัยให้โยมทราบพระสูตรเหล่านี้ด้วยพระพุทธเจ้าของเราเองได้ตรัสไว้กับพระสารีบุตรซึ่งพระสารีบุตรถามว่าให้ทานอย่างไรได้ผลใหญ่และอน,นิสงใหญ่และให้ทานอย่างไรได้แค่ผลใหญ่แต่ไม่มีอน,นิสง์ใหญ่นี่เราศึกษาพุทธวจนะแล้วเราจะได้เทคนิค ในการเป็นอริยะอย่างนี้ไม่ได้ยากเกินไปนะแค่วางจิตให้ถูกต้องเ,ออเหตุแห่งการสมปรารถนาเรื่องจากะผ่านไปเรื่องสุดท้ายปัญญาปัญญาพระองค์กัดไว้สองนยะนยะหนึ่งคือการละนิวรณ์ห้านิวรณ์ห้ามีอะไรกรรมฉันทะพยาบาท ถีนมิทะอุทจักกุจจวิจิกิจชากรรมฉันทะคือลายความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสพยาบาทนะการไม่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสถีนมิทะจิตที่ซึ่งสมุนชากดหู่ความง่วงเหงาหานอนอุทจักกุจจา,าวิจิกิจชาความสงสัยลังเล ห้าตัวนี้พระองค์เรียกว่าเป็นเครื่องคลุมเครื่องกั้นเรียกว่าเป็นอกุศลาสีอากุศลที่แท้จริงต้องรีบละละนิวรณ์ห้าปัญญามาเองครูอาจารย์อยากให้นักเรียนมีปัญญาจับนั่งสมาธิละนิวรณ์ห้ายมลองดูใครเป็นครูอาจารย์เอาไปฝึกนักเรียน ทุกชั่วโมงขอความร่วมมือจากครูทุกคนในโรงเรียนต้นชั่วโมงนั่งสมาธิกันสักสองนาทีก่อนเลิกเรียนในแต่ละชั่วโมงทำจิตให้สงบอีกสักสองนาทีไม่ได้เยอะเกินไปนะเพราะบางทีโยมบนนักเรียนยังเป็นสิบนาทีเลยนั้นพระศาสดาตรัสขอน้อยกว่านี้อีก ขอแค่ชั่วเวลาลัดนิ้วมือบอกถ้าพิกขุจเจริญอาณาปานสติแม้ชั่วการเพ่งลัดนิ้วมือเรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาทไม่ฉันบินทบาดของชาวแว่นแคว้นเปล่า จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงเมื่อกระทำให้มากซึ่งอาณาปานสตินั้นเล่ายิ่งมากยิ่งดีอย่าลืมนะพุทธังสารังคาฉามิมีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งคำพูดการกระทำเราต้องตรงกันมีสัจจะหยิบไปใช้เลยยมหยิบไปใช้นําไปใช้ยมลองดูว่านักเรียนในโรงเรียนจะเป็นเด็กที่เก่งมากสมาธิจะดี ไม่วอกแวกไม่หลุกกลิกจะเป็นเด็กที่นิ่งเราทดลองมาหลายโรงเรียนเหมือนกันในโครงการพวกชวนน้องโครงการรัตนห้าอะไรอย่างนี้นะเด็กจะนิ่งขึ้นครูครูเขาสังเกตได้เลยว่านักเรียนมีสมาธิมากขึ้นและนักเรียนเรียนดีขึ้นดีขึ้นการทรงจำดีขึ้น พระศดาบอกเลยว่าท่านนิวรณ์ห้าหมดไปการทรงจำจะดีลองเชื่อพระพุทธเจ้าพระเจ้าตรัสมีเหตุผลทุกเรื่องเนี่ยตมาให้ความรู้กับโยมแบบโลกโลกนิดหนึ่งนะเดี๋ยวมาวันนี้คิดว่าจะเอาแต่หลุดพ้นเลยท่าเดียวนะอยากจะให้หลุดพ้นอยู่แต่เดี๋ยวบางคนอยากอยากได้ทางโลกด้วย วันนี้เอาให้ครบเลยเพราะพระเจ้าบอกว่าคนเราจเจริญทั้งสองทางได้คนเราจเจริญด้วยบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรทรัพย์อันเต็มขนาดแห่งบุรุษขณะเดียวกันเขาก็จเจริญด้วยศรัทธาศีลส,สุตตะจากะ่าปัญญาคนคนนี้เอาดีได้ทั้งฝ่ายโลกและฝ่ายธรรมโลกก็จเจริญธรรมมาก็จเจริญ อาตมาไม่เอาแบบว่าโยมหลุดพ้นแล้วยมจนนะเอารวยด้วยรวยด้วยสูงสักด้วยรูปงามผิวพรรณงามด้วยเอาให้ครบศรัทธาศีลสุตตาจาคาปัญญาอันนี้ก็เลยบอกเหตุง่ายๆง,ง่ายแล้วได้ผลจริงไม่ใช่ว่าง่ายแล้วไม่ได้ผลคำที่ออกจากปากพระพุทธเจ้า แล้วไม่เป็นประโยชน์ศาสดาไม่พูดพูดมาแล้วต้องมีประโยชน์และให้ผลทั้งสิน้นศรัทธาโยมจึงต้องมาก่อนอันดับแรกอาจจะมาถึงพูดเรื่องศรัทธาวะโยมต้องเชื่อพ,พระพุทธเจ้าสมณะสักยะปุตตยะคือพิกขุในธรรมวินัยเนี่ยเป็นแค่ผู้ถ่ายทอดคำพระพุทธเจ้าออกไป พระพุทธเจ้าให้แสดงธรรมที่งดงามในเบื้องต้นท่ามกลางได้ที่สุดสมบูรณ์ด้วยอัฏฐาพยชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิงคำพูดเหล่านี้พระอ,องค์เรียกว่าสุขตะวินโยระเบียบวินัยแห่งสุคตคือคำพูดที่เป็นระบบระเบียบถูกเรียงร้อยมาเป็นอย่างดี ด้วยการกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียวคำเป็นอากาลิโกและคำสอดรับไม่ขัดแย้งกันตั้งแต่ราตรีตรัสรู้ถึงลาตรีปันิพานคนคนเดียวที่ทำได้คือตถาคตอราหารันตสัมมาสัมพุทธะพระพุทธเจ้าของเรานั่นเอง